อธิบายดิตอนนี้คือปัญหาคือน้ำรั่วนะฮะจากหลังคาจากที่เราเช็คแล้วไม่ใช่รั่วจะเกิด ที่เกิดจากความผิดพลาดนะครับของกาวางหรือ อย่างอื่นนะครับนี่เกิดจากท่อระบายน้ำนะครับของสลูปนะฮะ สลูปมี2ตอนช่างอธิบายดิ
ก็มีตอนนี้ครับ ตอนที่เปิดได้ จะมาพ่วงกับตอนหน้าที่พับขึ้นเฉยๆนะครับ เป็นบ่อเดียวกันท่อทิ้งเส้นเดียว นะครับ
ท่อทิ้งเป็นซ้ายขวาหรือเส้นเดียวเลย
ซ้ายขวาครับ ฝั่งขวาก็ขวาฝั่งซ้ายก็ซ้ายครับ
แยกฝั่งเนาะ
เนี่ยครับคราบที่น้ำไหลออกมา
เราจะเห็นนะคราบที่น้ำไหลออกมา คือท่อระบายมันตันใช่ไหม
ใช่ครับเขี่ยออกมาจะเป็นอย่างนี้ยครับ
โอเค
ที่โคนอย่างนี้เลยครับ
เป็นขี้โคลนเนาะ
ใช่ครับ
โอเคนะครับ นี่ครับปัญหาของตัวสลูปนะฮะ ก็คือตัว สลูปเองนะครับเวลาเปิดก็จะมีฝุ่นนะครับ ฝุ่นนี่แหละฮะเป็นขี้โคลนนะขี้โคลนเหลวเนี่ยนี่ท่อระบายตรงนี้ฮะ
ไม่เขี่ยออกมาหมดแล้วครับ
นี่ฮะอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
ทำให้ท่อมันตันนะครับ โอเคก็ฝากไว้ครับสำหรับคนที่ใช้หลังคาสลูปนะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับลองดูแก้ไขกันเอานะครับ